น้าอาปู่ย่าตายาย รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปฟังได้ทุกวัยอ๋ออย่าลืมชวนลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายมาฟังด้วยนะครับ
ถึงเป็นกระเทยถึงเป็นกระเทยถึงเป็นกระเทย แต่ก็บ่เคยสู่ความรักของใครใคร ประโยชน์กระเทยนั้นมีมากมายไม่มีหัวใจจะสู้กระเทยได้ต่อ
มันไปอยู่ไหนแค่เนี่ยมาได้มาเดียวเนี่ย
เจ๊เจ๊กราว
ฮั่นฮั่นเห่ามาแล้วละฮั่น
ฮัลโหล
มึงจะโทรเข้าบ้านไผ่
โอ้ย กูทักทายแบบยาก
นะ
เป็นได้ห้องเจ๊ข่าว
เจ๊ข่าวป้อมึงกะกูเจ๊ดาว
โอ้โห
มึงไปไหนมาอีเบอร์
เบอร์แม่มึงกับกูเบิร์ด
โอ้
เนี่ยเจ๊ข่าว
เจ๊ดาว
สุมาโอ้เจ๊ดาว เอาไปล่าสวัสดิ์ป้าใจกันดีกว่านะ
ที่ไหน
ปุ้นลาเต็มหัน
โอ้ยไม่ใจไม่ใจ ไม่ใจ
รอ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 อย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า หน้าตาดีๆอย่างนี้ใครๆก็เรียกไอ้หล่อเหลา สาวใดสบตาต้องเรียก ใครเจอก็อยาก แล้วให้ผมทำยังไงล่ะ รอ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 อย่างนี้มีสาวทั้งปีไหมครับ แต่ไม่มีเวลาไปสนทุกคนก็เลยต้องเศร้า แต่น้องคนนี้ดูดีอ่ะ คุยได้สิแบงค์เดี๋ยวนี้ ไปกินข้าวกันไหมจ๊ะ
ขอโทษนะคะ
อุบาท สวัสดีเจ้าคนรอเนี่ยกันอยู่เจ้า
กำลังจะฆ่ากระเทยนะ
โอ้โหเอาให้ตายนะไอ้เนี่ยไปให้มันรอดนะไปขาวกี่แล้วไป
เออไปเบอร์ซาเบอร์ไป
โอ้โหสอบพักกันตัวเลยไป
เอาละครับนักศึกษา ครับนักศึกษา เอาละครับนักศึกษา เอาละกังสไตล์
คิงใค่เจ็บกาคิงมาตี้นี่
เออ คิงให้ได้อะ คิงเป๋นคนล่าหาเข้ามาเนี่ย เอาได้ก็เอานะกะ
เอา นี่ 5,000 คิงลองแตงหาผ่อลอ แตงมา แตงมาเลย แตงมาเลย ใจ๋ ใจ๋ แตงมา แตงมา อี้ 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 ปอ ตับ อี้ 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 ตับ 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 ปอ
ให้แม่แตงนะบ่า
คิงเอาละ
แตงนะบ่า ต๋ายแล้วคิงจะไปว่าหานะบ่า
หามีไอ้จิ๊ด
ไอ้จิ๊ดห้างอะหยัง
หามี
ไอ้เงี้ยวนี่มันใจ้กระเทยนะบ่า โอ้ย
Monster kill. Headshot.
จบแล้วครับ จะตกแล้วครับ